เข้าสู่โลกแห่งการผจญภัยอันสุดสนุกนี้บนเรือ Going Merry นะคะ และเมื่อกัปตันของเราทั้งสองท่านพร้อมอยู่บนเรือค่ะในครั้งนี้เดี๋ยวเราจะให้ผู้บริหารของเราทั้งสองท่านนะคะตะโกนคำว่า let's go แล้วก็เชิญชวนทุกท่านร่วมตะโกนได้ด้วยนะคะสามสองหนึ่ง
ฉันจะเป็น ราชาโจรสลัดให้ได้เลย Let's go!
เย้ และนี่ก็คือสี่ character จาก One Piece ค่ะ ตกใจนิดนึงใช่ไหมคะอ่ะทุกคนยังอยู่ต่อก่อนนะคะ เพราะว่าต่อจากนี้ค่ะ เราจะเข้าสู่อีกหนึ่งผู้บริหารของเราได้ทำการเปิดหีบสมบัติสุดล้ำค่าค่ะ พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วมานับกันเลยค่ะห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ และวินาทีนี้เป็นต้นไปค่ะการเดินทางและการผจญภัยที่เต็มไปด้วยความสนุกเต็มไปด้วยพลังแห่งจินตนาการของงาน Build the Grand Adventure with Lego One Piece ได้เริ่มต้นอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ และต่อจากนี้เชิญทุกท่านยังคงอยู่บนเวทีเพื่อเป็นการถ่ายภาพก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นช็อตที่หนึ่งก่อนนะคะ ว่าเป็นแฟนคลับของ Lego One Piece ด้วย บางคนนี่ตั้งตารอมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ เดี๋ยวช็อตที่สองเราจะได้เรียนเชิญครอบครัวได้ขึ้นมาร่วมถ่ายภาพกับเรานะคะ รอเพียงครู่เดียวค่ะ มองกล้องกลางก่อนนะคะคุณเจนนิสโสพลปณิยาพิชิตค่ะ เชิญขึ้นมาทั้งครอบครัวได้เลยค่ะ เรียนเชิญครอบครัวคุณสุทัศนีคุณพลินซอยสุธิกุลค่ะ เรียนเชิญทั้งครอบครัวเลยค่ะ คุณปีคุณสุพัฒน์สารสินค่ะ และครอบครัวคุณวรินทรามคุณ คุณเผือกค่ะแล้วก็น้องอนุค่ะ เชิญค่ะลูกครับเชิญเลยค่ะ อ่าระหว่างถ่ายภาพอย่าลืมนะคะ ความสนุกของเรานะคะ จะมีตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ ห้า สิงหาคมนี้ที่ River Park สามารถลงทะเบียนรับพาสปอร์ตค่ะ ร่วมสนุกกับสี่กิจกรรมค่ะ แล้วก็เมื่อมีตราประทับครบสี่ดวง ครบสี่ดวงปุ๊บนะคะ ก็นำไปแลกของที่ อ่าล่ะมองกล้องด้านหน้านิดนึงนะคะ น่ารักมากขอบคุณค่ะ นี่ และนี่ก็คือเหล่าแฟนคลับของ Lego One Piece ที่พร้อมจะปลุกจิตวิญญาณของการผจญภัย ให้สนุกเหนือจินตนาการไร้ขีดจำกัดค่ะ อ่ะกดไลค์กดไลค์ thumbs up และเดี๋ยวต่อจาก นี้เราจะขอเรียนเชิญนักแสดงทั้งสี่ท่านยังคงอยู่บนเวทีเพื่อร่วมพูดคุยกับเราก่อนนะคะอย่าเพิ่งรีบลงค่ะถ่ายภาพหน่อยนี่เห็นอันนี้กล้องวิดีโอกล้องวิดีโอด้านหน้าเอาบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายกล้องด้านหน้านี้หน่อยนะคะ นี่ วันนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆด้วยนะคะเรียบร้อยแล้วขอเสียงปรบมือให้กับผู้บริหารคนสำคัญของเราทั้งสองท่านและครอบครัวเลโก้ทุกๆคนนะคะ
ก็ ดีใจมากที่ได้ร่วมงานกับน้องๆนะครับ น่ารักมากก็จริงๆก็เรียกว่าเหมือนเอ่อต้องขอบคุณทางเลโก้ด้วย แล้วก็ขอบคุณทาง Netflix ด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ เหมือนเป็นการ์ตูนที่ เราชื่นชอบมาตั้งแต่เด็กๆ แล้ววันนี้คือตัวผมเองเล่นเลโก้แบบเต็มที่มาก แล้ววันนี้เราได้มาร่วมงานกับสองอย่างที่เราชอบด้วยสามอย่างเลยรวม One Piece ไปด้วย มันทำให้เรารู้สึกแบบ happy มากๆ แล้วก็ไม่เคยคิดเหมือนกันนะฮะว่าวันหนึ่งจะได้มา เป็นซันจิ แต่ถ้าสมมติว่าวันหนึ่งผมอาจจะต้องไปแต่งแบบนั้นมันอาจจะไม่เข้ากับผมแล้ว
ไม่แน่
ลองใส่เอี๊ยมไหมครับพี่เกด
เอามาลองดู
เนี่ย
ได้
ได้นะ
ยังได้อยู่
ใช่ฮะใช่แต่ว่าดีใจมากครับ แล้วก็รู้สึกแบบสนุกด้วยครับ
อ่าขออนุญาตข้ามไปฝั่งณนนท์รู้สึกยังไงคะวันนี้มาเป็นหนึ่งในลูกเรือด้วย
ครับรู้สึกเอ่อรู้สึกดีใจมากๆครับที่ได้ร่วมงานกับเลโก้อีกครั้งนะครับแล้วก็ไม่คิดเลยครับว่าวันนี้จะได้เป็นโซโลครับเพราะว่าเป็นตัวละครที่ชอบที่สุดในเรื่องเลยครับผมเป็น main โซโลอยู่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เป็นแฟนคลับอยู่แล้วด้วย
ใช่ครับ
เจมีไนน์นะคะรู้สึกยังไงวันนี้ได้มาสวม character นี้
ผม โอ้โหวันนี้ผมเป็นอ่าอูซอฟครับผมก็ก่อนอื่นก็เลยก็เอ่อดีใจมากๆที่ได้มาร่วมงานกับเลโก้อีกครั้งครับผมแล้วก็เลโก้ผมก็ต่อแบบต่อบ่อยอยู่แล้วแล้วก็คืออ่าตอนนี้ช่วงนี้ผมมาอินวันพีซเป็นพิเศษด้วยแล้วก็แบบเออถ้าเขาไม่ได้บอกผมว่าให้แต่งเป็นอูซอฟเนี่ยผมจะแต่งเป็นชอปเปอร์มาแล้ว
อ๋อ อ๋อ
<laughs> แต่ว่าเป็นอูซอฟวันนี้ก็ดีครับผมเพราะว่า
ได้เนาะ
เอ่อเรียกว่าอะไรทรงขี้เล่นขี้เล่นก็เหมือน character ผมเลย
ใช่ตัวจริงก็เป็นอย่างนั้นมาก็คิดเล่นแบบนี้แหละน่ารักนะ
ครับผม ครับผม
นะคะ เห็นไหม keep character ไว้ดีมากอ่ะคุณกราฟล่ะคะรู้สึกยังไงกับ character นี้
ดีใจมากๆครับผมเพราะว่าอย่างอย่างเหมือนทุกคนเลยครับคือว่าเราก็เป็นแฟน One Piece อยู่แล้วแล้วก็เป็นแฟนของเลโก้แล้วแล้ววันหนึ่งเรามีโอกาสได้มาแต่งตัวเป็น character ต่างๆในเรื่อง One Piece เนี่ยก็เป็นอะไรที่แบบสานฝันเด็กคนหนึ่งมากๆเลยครับผมแล้วก็เราเป็นแฟนซีรีส์ด้วยเห็นว่าซีรีส์ซีซั่นสองเนี่ยเขากำลังจะเข้าด้วยครับผมก็ไปติดตามกันได้นะครับ
ติดตามกันได้ทาง Netflix นะคะอ่ะก็ต้องบอกว่าวันไม่นานมานี้
ซึ่งไม่นานมานี้แล้วเมื่อกี้คุยกันกับณนนท์ณนนท์บอกว่าโหพี่ผมยังไม่เกิดเลย ผมรู้สึกว่าเฮ้ย
ไปบอกเขาทำไม
ณนนท์เหมือนด่าพี่อยู่อะไรเนี่ย
ไม่ได้ด่าไม่ได้ด่าแค่แบบว่าเอ้ยมันน่าจะเป็นช่วงเวลาไทม์ไลน์ที่มัน
เออไม่ได้ ก็ยังไม่ยังไม่คาบเกี่ยวกันแต่วันนี้เราเราเราไม่
ไม่คาบเกี่ยวกันเฉยๆใช่มันมัน มันยังไม่มาแลบกันไง
โอเค
เขาก็คือจะสื่อว่าโอ้โหนี่เขาดังยาวนานมา
ใช่
ใช่ดังอยู่นะ
เออ
ขอบคุณมาก
คล้ายๆพี่เกครับผมคือเรื่องของมิตรภาพครับด้วยความที่ผมอาจจะเป็นเด็กชายล้วนมาด้วยมั้งครับผมเลยแบบถูกปลูกฝังเรื่องมิตรภาพอะไรนี้มาค่อนข้างเยอะมันเลยแบบรู้สึก relate กับตัวเองได้ค่อนข้างดีมากๆด้วยครับผมก็รู้สึกดีใจมากๆที่วันนี้ได้มาร่วมงาน
เรื่องของมิตรภาพเนาะเจมีไนน์ล่ะคะ
ใช่ใช่ใช่
ครับผมผมเอ่อเริ่มดูตั้งแต่ช่วง Marineford นะครับผมเอ่อแต่ผมจะไม่ได้อ่านผมเป็นเอ่อสายดูมากกว่าใช่เพราะว่าผมสมาธิสั้นครับอ่านอะไรไม่ค่อยได้นานครับผม
ดูดีกว่า
ก็จะเน้นดูครับผมแล้วก็เนี่ยแหละถ้าชอบถ้าเป็นสิ่งที่ชอบในเกี่ยวกับเอ่อเรื่องเรื่อง One Piece เนี่ยครับก็ ผมว่า One Piece เนี่ยมีความ unique ตรงที่มันยาวมากๆครับผมตอนนี้น่าจะมีเป็นพัน อี พี แล้ว ผมก็ยังตามดูได้ไม่ครบ แต่ว่ารู้สึกว่าด้วยความที่ One Piece มี อี พี เยอะขนาดเนี้ยยังทำให้เอ่อตัว One Piece มีอะไรให้เล่นได้ทุกตอนเลย แล้วก็มีอะไรที่เราแบบคอยรอดูอีกหลาย ๆ ตอนที่กำลังจะถึงนะครับผม
เพราะว่าด้วยเรื่องราวแล้วก็ character ที่โดดเด่นน่าสนใจมันก็สามารถเดินเรื่องไปต่อได้เรื่อยๆนะคะ
ใช่ มาได้เรื่อย ๆ ครับ
ณนนท์ล่ะคะรู้จักได้ยังไง
ผมมาฉีกเลยครับผมผมเริ่มช้ากว่าคนอื่นเลย ผมมาเริ่มดู One Piece เนี่ยตอนตอนที่เป็น Live Action แล้วเป็นซีรีส์ใน Netflix แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่เราได้ยินมานานว่าทุกคนแนะนำให้เราอ่านแนะนำให้เราตามอะไรเงี้ยแต่มันยังไม่ได้มีโอกาสแบบมีโอกาสได้ตาม แล้วพอมีเป็น Live Action เนี้ยเราก็เหมือนกับว่าได้เริ่มดูแล้วรู้สึกว่าโอ้ เราดูวันเดียวเราดูแปดตอนรวดเลยฮะ
โอ้แสดงว่าชอบจริง
ใช่ ใช่ใช่ชอบครับชอบครับก็ก็เป็นเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ชอบ One Piece ครับผม
อ่ะแล้ววันนี้เรามี Lego One Piece แล้วด้วยเนี่ยรู้สึกยังไงกับการที่เราได้มี character ของเราที่กลายมาเป็นของเล่นสุดคลาสสิกอย่าง Lego ถ้าถามต่อเลย
ผมผมว่าตั้งแต่ผมรู้ว่าเอ่อ One Piece ของ Netflix ครับจะมีจะมีเลโก้ออกมาเนี่ยบอกเลยว่าตื่นเต้นมากเพราะรู้สึกว่าเราชอบเราชอบเรือ Going Merry มากๆเลยอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเอ้ยมันน่าจะดีถ้าได้รู้สึกดีถ้าเราได้ต่อได้สร้างของด้วยมือเราเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตื่นเต้นเนาะวันนี้เราเด็กๆหลายคนมาถึงก็ตื่นเต้นมากนะคะที่ได้ต่อกันเจมีไนน์ล่ะคะเห็น
ตื่นเต้น
Lego One Piece แล้วรู้สึกไงบ้าง
ต้องจัดครับวันนี้ใช่เพราะว่าเหมือนมันเป็นการรวมสองอย่างที่เราชอบมากๆมาด้วยกันนะครับผมผมก็ชอบต่อเลโก้มากชอบดูวันพีซมากๆครับผมแล้วก็ไม่ไม่คิดว่าจะแบบผมรอคอยวันนี้มานานมากๆแล้วก็เอ่อพอมันมีสิ่งนี้เกิดขึ้นแล้วจริงๆพอวันพีซได้มาทำกับเลโก้แล้วจริงๆก็จัดแน่นอนครับผมวันนี้
วันนี้โปรโมชั่นดีด้วยคุณกราฟล่ะคะ
ครับผม
happy มาก happy มากเลยครับผมถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแล้วกัน เพราะว่าเอาจริงๆเราเป็นแฟน ไม่ได้เป็นแฟน Going Merry แต่เป็นแฟน Thousand Sunny ครับผม ใช่เราเลยรู้สึกว่าในเมื่อเขาเริ่มมา Going Merry มาแล้วเนี่ย เดี๋ยวอีกหน่อย Thousand Sunny ต้องมาแน่นอน แล้วเรารู้สึกว่า happy ครับผมต้องจัดต้องจัดแน่ๆ
มี เดี๋ยวมีอีกแน่นอนคุณเกรทนี่ร้องไห้น้ำตาไหลเลยไหมพอรู้ว่าเป็นเลโก้วันพีซ
ไม่คือคือรู้สึกว่าแบบเหมือนที่น้องเจมีไนน์บอกผมว่ามันเป็นการจับคู่ที่ลงตัวครับคือมันเป็นสิ่งที่เรารักด้วยและอีกอย่างหนึ่งพอผมเห็นว่ามีฉากต่างๆที่พอเลโก้มาทำอ่ะเราแอบคิดลึกๆว่าไอ้พวกเนี้ยถ้าเกิดต่อหมดแล้วอ่ะรอให้เขาทำแบบเพิ่มมาอีกไม่ว่าจะเป็น Thousand Sunny หรือเป็นอะไรเพิ่มมาอีกเลยคือรู้สึกชอบครับอยากให้เป็นแบบนั้น
ไปนึกถึงตอนที่เราไปตอนที่เราชมตอนที่เราอ่านเลยเนาะ
ใช่ถูกต้องครับใช่ครับ
ทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของเล่นที่เสริมสร้างจินตนาการนะคะแล้วก็
จำเป็นต้องเป็น live action อย่างเดียวไหมครับ หรือว่าเป็นจากมังงะอนิเมะอะไรก็ได้
จริงๆถ้า live action ก็ดีนะแต่ว่าเอาจริงแล้วที่ที่ชอบเลยอะ
ถ้าที่ชอบอยากเห็นซีนลูฟี่สู้ไคโด
อ๋อ
โอ้
ผมอยากเห็นลูฟี่เกียร์ห้าครับผมใช่น่าน่าน่าจะทำออกมาได้ได้
อ่า อ่า อ่าอ่า
detail รายละเอียดค่อน
อ่าอ่า
น่าสนใจ
ข้างดี รอติดตามครับ
นะ อ่ะเดี๋ยวก็รอลุ้นนะคะ เจมีไนน์ล่ะคะซีนไหน
ครับผมเอ่อถ้าเป็นของผมผมเอาตัวละครผมแล้วกันอ่าตัวอุซอปครับผมผมชอบตอนที่ลูฟี่กับอุซอปทะเลาะกันแล้วก็ต่อยกัน
อ๋อชอบต่อย
<laughs> ชอบตอนก็คือคือมันเป็นเรียกว่าอะไรปกติก็คือแบบอ่ะลูฟี่จะเป็นคนที่รักอ่าเรียกว่าอะไรผู้พ้องแบบเพื่อนๆเขามากๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่ามันมีเหตุจำเป็นที่เออต้องต้องสู้กันไม่เข้าใจกันนิดหน่อยอะไรเงี้ยก็เลยผมรู้สึกว่าเออมันบีบคั้นหัวใจดีครับผม
ทำไมทำไม อ๋อมันคือมีความลึกซึ้งนะอ่าโอเคณนนท์
ใช่ใช่ อืม
ของผมก็ตัวละครตัวเองก็ได้นะครับเป็นเออชอบซีนเปิดตัวโซโลครับซีนที่แบบ
อืมอืม
ถูกจับไว้แล้วก็แบบว่าช่วยกันสู้กับลูฟี่อันนั้นคือเป็นเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมชอบโซโลเลยผมแบบ โอ้แล้วตอนเป็น
ตัว
live action แม็คเคนยูเท่มาก
อื
ใช่ชอบแบบโหเท่จริง
ม อืมนะถ้างั้นถ้าต้องให้คำหนึ่งคำมอบให้กับหรือเป็นความรู้สึกที่มีต่อ Lego One Piece ณนนท์จะให้คำว่าอะไร
เฝ้ารอคอยครับ
รอคอยอ่าโอเค โอ้นี่เขารอคอยจริงนะเจมีไนน์ล่ะคะ
น่ารักครับ
น่ารักอ๋อก็น่ารักอันนี้หมายถึง
ครับผม
character ตัวเองหรือเปล่าคะ
<laughs> หมายถึง One Piece ครับผม
โอเคหมายถึง Lego One Piece นะอ่า
ใช่ ใช่ หมายถึงเลโก้วันพีซ
กราฟล่ะคะ
เอาเป็นประโยคได้ไหมครับ
ก็ได้ไม่ไม่ซีเรียสได้เลย
ฉันจะเป็นราชาเลโก้ ONE PIECE ให้ได้เลย
โอเคอ่ะได้
ไม่เป็นแน่พูดอย่างนี้ ครับ
เกรทล่ะคะ
เออผม รู้สึกว่าเป็น จินตนาการที่สัมผัสได้ ว่าเราสามารถ อะไรที่อยู่ในหัวเราหรือว่าเรา remind ถึงถ้าเป็นวันพีซเลยก็คงนึกถึงสมัยก่อนที่ได้อ่านวันพีซแล้วก็เราสามารถ ต่อเขาได้ขึ้นกับมือเพราะว่าตอนนี้เลโก้ทำขึ้นมาแล้ว
อืม
ใช่ใช่ครับ
หรือจินตนาการที่จับต้องได้อ้าวท้ายสุดนะคะ อยากให้ทั้งสี่ท่านฝากถึงแฟนๆ Lego One Piece ค่ะเรียนเชิญคุณเกรทค่ะ
ก็ผมคิดว่าสำหรับแฟนๆวันพีซเนี่ยน่าจะแบบ happy มากอยู่แล้วที่มีเลโก้ทำวันพีซแบบนี้ขึ้นมานะครับก็ขอให้ทุกคนแบบว่าสนุกสนุกกับจินตนาการของตัวเอง ต่อชุดหนึ่งเสร็จแล้วรู้สึกไม่อิ่มหนำ ก็
เออ
ต่อได้
อืม
<laughs> แล้วก็รอดูวันวันพีซทาง Netflix ด้วย
ซีซั่นสองนะกำลังจะมานะคะเชิญครับค่ะ
ใช่ครับผม ใช่ครับ
ครับก็ฝากพี่ๆแฟนคลับทุกคนละกันใครที่เป็นแฟน ONE PIECE แล้วก็แฟนเลโก้ก็สามารถมาเยี่ยมชมที่ Pop Up Store แห่งนี้ได้นะครับผมก็จะมีถึงวันที่ ห้าสิงหาครับผมก็เหมือนกับเป็นการสานฝันในวัยเด็กของทุกๆคนและกันรวมถึงตัวผมแล้วก็พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนด้วย
ห้าสิง อืม อืมค่ะเจมีไนน์ค่ะ
ครับผมเอ่อสำหรับแฟนๆเลโก้แฟนๆวันพีซนี่น่าจะเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือน มีหยาดน้ำทิพย์มาหยาดชโลมหัวจิตหัวใจของทุกคน ก็เอ่อผมว่าผมก็สมหวังครับในวันนี้แล้วหลาย ๆ คนก็น่าจะสมหวังที่รอคอยกันมานานนะครับ ก็ฝากด้วยสำหรับ เลโก้ One Piece แล้วก็ฝากด้วยสำหรับ One Piece ที่กำลังจะเข้าเอ่อ Netflix เป็นซีซั่นสองครับผม
ค่ะแล้วก็สุดท้ายณนนท์ค่ะ
ครับก็ของผมในฐานะแฟนซีรีส์แล้วกันนะครับซีรีส์ live action ก็ก็ถือว่าเป็นการ warm เป็นการแบบเตรียมตัวที่จะได้ดูเอ่อ One Piece Live Action ซีซั่นสองด้วย แล้วก็สำหรับใครที่เป็นแฟนคลับเลโก้นะครับ บอกเลยว่าเซตนี้คู่ควรแก่การสะสมมาก
อืมจริงนะโดยเฉพาะนักสะสมเนี่ยต้องมีให้ได้
ๆใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะอ่ะต้องขอขอบพระคุณทั้งสี่ท่านแต่ยังไม่ให้ไปไหนนะคะเพราะว่าต่อจากนี้ค่ะเราจะมาปลุกสัญชาตญาณความเป็นโจรสลัดของพวกเขาทั้งสี่คนให้ลุกขึ้นออกมาล่ากันนะคะกับเกมที่มีชื่อว่ารูปภาพ wording ข้างด้านบนด้านล่างโห ถ่ายด้วย นะ
Wording wording อะไร
ตัวเลขด้วยทุกอย่างค่ะทุกอย่างเก้าแปดเจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลาค่ะอ้าวอุปกรณ์พร้อมค่ะน้องๆถอยหลังนิดนึงนะคะอุปกรณ์น้องๆบอกจำอะไรไม่ได้เลยครับ
ว้ายจำไม่ได้
เดี๋ยวน้อง น้องๆอ๋อนี่มีตัวช่วยมีตัวช่วยอย่าลืมรีบตะโกนช่วยกันนะ
อ่าโอเคโอเค
ตะโกนช่วยพี่ๆเขาหน่อยนะคะอ่ะเดี๋ยวดิฉันจะทำการนับถอยหลังนะคะเพื่อให้ทั้งสองทีมบุกไปค้นหาโปสเตอร์นะคะที่ซ่อนอยู่ในลังสมบัตินี้เต็มไปด้วยปีกจำนวนมากนะคะเราจะมีเวลาให้ทั้งสองทีมเนี่ยถูกต้องด้วยนะคะเก้าสิบวินาทีนั้นพร้อมไหมคะฝั่งนู้นพร้อมนะคะฝั่งนี้พร้อมนะคะกองเชียร์
ครับผม
พร้อมครับ
พร้อมนะคะถ้าพร้อมแล้วลุยเร็วค่ะเร็ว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 ได้ไหมได้ไหมนี่อ่ะยังไงยังไงถูกต้องไหมโอ๊ยเกมง่ายมากเลยอ่ะตอนแรกนึกว่าจะต้องมานั่งต่อกันเนาะอันเนี้ยอยู่ที่ว่าต้องเร็วแล้วค่ะเร็วค่ะเร็ว
เสร็จแล้วครับ
อะฝั่งนู้นเสร็จแล้วเหรอคะอ้าวฝั่งนู้นเสร็จก่อนใช่ไหม
ถูกปะเนี่ย
อันนี้ยังเหลืออยู่เหรอ
ดูดูดู
อ๋อเสร็จก่อนใช่ไหมคะอ่ะขอเสียงปรบมือค่ะเจมีไนน์ณนนท์นะคะเดี๋ยวเราให้ทีมงานเนี่ยขึ้นมาดูก่อนเพื่อความถูกต้องกันพลาดทีมงานมาดูหน่อยค่ะว่าฝั่งนู้นถูกต้องจริงหรือไม่ถูกไหมเอ่ยถูกไหมคะอันนี้นะคะจะเป็นเซียน One Piece Lego ทุกอย่างอยู่ในหัวของพี่เขาแล้วเขามองปุ๊บรู้ปั๊บ
โอ้เป๊ะ
เป๊ะใช่ไหมและถูกต้องนะทีมที่ชนะถูกหมดค่ะทีมถูกทั้งสองทีมแต่ว่าทีมของณนนท์กับเจมีไนน์นะคะเสร็จเร็วก่อนขอเสียงปรบมือให้กับทีมผู้ชนะด้วยค่ะอ่าอยู่ต่อก่อนนะคะอยู่ต่อก่อน อ่ะถ่ายกับบอร์ดหน่อยถ่ายกับบอร์ดหน่อยนะคะ สำหรับผู้ชนะเนี่ยโหโชคดีมากเลยอ่ะ
อะไรอะไรนะครับได้ได้เลยนะ
อ่ะได้เลโก้ได้เลโก้คนละหนึ่งเซต
โอ
จริงไหมครับเนี่
ผู้
้
ย
ชนะ
โห
โอ้ เออผมไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่รู้ว่าได้ได้รางวัลด้วยอ่ะให้ใหม่อีกรอบได้ไหม
เอ้า
ไม่ได้
เอาเราได้ด้วยเหรอ
ได้
ครับเราแบ่งกันต่อนะ
ให้ทั้งสองทีม โอ้น่ารักมากเลยให้ทั้งสองทีมเพราะว่าถือว่าเก่งพอกันพลาดไปแค่เสี้ยววินาทีเท่านั้นนะขอเสียงปรบมือนะคะให้กับ ทั้งสองทีมที่สามารถสรรหาโปสเตอร์ได้อย่างรวดเร็วและถูกต้องนะคะ นี่อาถ่ายภาพสักเล็กน้อยนะก่อนที่ทั้งสี่ท่านจะฝากผลงานไว้ให้กับพวกเรานะคะอย่าลืมนะคะใครที่กำลังมองหาการผจญภัยความสนุกแบบเหนือจินตนาการไม่ควรพลาดกับงาน Build the Grand Adventure with Lego One Piece และ Lego และ One Piece ที่เตรียมเสิร์ฟกิจกรรมให้สัมผัสกันอย่างเต็มที่นะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะขอเรียนเชิญทั้งสี่ท่านได้ทิ้งท้ายฝากผลงานหน่อยค่ะฝากผลงานหน่อย
ครับขอบคุณครับ
เกตพี่เกต
โอ้แล้วก็จริงๆจะมีผลงานทาง
ค่ะ
Netflix เรื่องหนึ่ง
อ๋อเหรอ
ใช่ครับประมาณน่าจะประมาณ เร็วๆนี้
โอเคโอเคอุบไว้ก่อน
สามสี่เดือนอะไรอย่างนี้รอไม่นานเกินรอครับก็
อื ม
ชื่อเรื่อง Someone กับ Someone ครับก็
อ่า
รอดูทาง Netflix ได้แล้วก็น่าจะพร้อมๆ One Piece นี่แหละมั้งไม่แน่ใจ
ก็ดูวันวันพีซเสร็จก็ต่อด้วยเรื่องใหม่ของคุณเกตด้วยเลยนะคะ
ใช่ ใช่ครับแล้วก็ผลงานจริงๆก็คือนั่งต่อเลโก้จริงๆช่วงนี้
โอเคโอเคโอ้โหนี่แสดงว่ารักจริงจังนะ
ใช่ครับขอบคุณมากครับ
อ่ะคุณกราฟนะคะฝากผลงานหน่อยค่ะ
ก็ฝากภาพยนตร์แล้วกันครับผมก็น่าจะ on ช่วงวันปีหน้าก็ฝากติดตามด้วยครับผมภาพยนตร์เรื่องวันทองครับถ่ายกับพี่มาฟรินกับพี่อิงออนทอน
อ่า
ผมต้นปีหน้าแล้วก็ฝากงานแฟชั่นงานอะไรต่างๆแล้วก็ฝาก LEGO X One Piece ไว้ด้วยครับ
นี่อ่ะถัดไปเจมีไนน์ค่ะ
ครับผมเอ่อ เอ่ออ๋อ
ผลงานผลงาน
ฝากคอนเสิร์ตครับผมคอนเสิร์ตครับเอ่อปลายปลายเดือนนี้ครับผมก็จะเป็นเอ่อสามสิบ สามสิบเอ็ด สิงหาครับผมเอ่อ Gemini Fourth Away Concert ก็
อืม
ใครว่างๆก็สามารถไปดูได้ครับผมแล้วก็จะมี
อืม
เอ่อ The Dark Dice ครับเป็นซีรีส์ของผมเองครับผมที่ถ่ายเสร็จแล้วเดี๋ยวปลายปีนี้น่าจะได้ดูกัน
อืม
แล้วก็เอ่ออีกเรื่องหนึ่งแล้วกันยังไม่เริ่มถ่ายครับ
อืม
ชื่อว่า Ticket to Heaven ครับผม
อ๋อที่ก็ถูก
ใช่ปีหน้าเลยก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ
โอ้หลากหลายผลงานเหมือนกันนะคะ
ฝากเลโก้ด้วยครับผม
ณนนท์ค่ะ
ครับก็เดือนหน้าเดี๋ยวเดือนเดือนเดือนนี้ครับเดือนนี้เดี๋ยวมีเพลงใหม่ครับผมแล้วก็เอ่อฝากซีรีส์ I Love a Lot of You ด้วยนะครับเสาร์นี้ตอนสุดท้ายแล้วครับผมแล้วก็กำลังจะเริ่มเปิดกล้อง Scarlet Heart Thailand ครับผมก็ฝากด้วยครับ
โอเค พวกเราทั้งหมดก็จะร่วมติดตามผลงานของทั้งสี่ท่านนะคะขอเสียงปรบมือดังอีกสักครั้งหนึ่งขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ